สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทัวร์เซิร์ฟ smilekrub นั่นเองครับ โอเค พอคุณล็อกอินมาเสร็จใช่ไหมโอ้แหละพอคุณล็อกอินมาเสร็จ คุณก็จะเจอหน้านี้ <laughs> จะเจอหน้า Survival โอเค ถามว่าเซิร์ฟ smilekrub เล่นง่ายง่ายๆ กดที่ไอ้นี่ ปึ๊ก มันก็จะกดเป็นอย่างอะไรไม่รู้ โอ้โห นี่แค่ว่า อันนี้มันเป็นที่เลือกเซิร์ฟนั่นเอง อันนี้ก็คือ Survival เล่นเอาชีวิตรอด อันนี้ก็ สร้างงูอันนี้ก็สร้างแบบมี World Edit นี้สร้างแบบ Command Block Block อันนี้ก็ Emerald P แล้วก็ Island Island แล้วก็ Island อันนี้ของไม่ตก อันนี้ของตก อันนี้ก็ Skyblock ตกไม่ตก อันนี้ก็ TNT Run อันนี้เป็นมินิเกม มินิเกมที่พี่แท็กสร้างให้นั่นเอง โอ้ ฮะโอเคและนี่ TNT Run ก็วิ่งวิ่งแล้วพื้นหาย อันนี้ก็ระวัง jumping กระโดดข้ามฝั่งไป1 ปีผ่านไปมันก็ยังไม่ จบ อันนี้ก็ quicksand ก็เหมือน TNT Run แต่ก็แค่มีบล็อกวิเศษ Ender Dragon เอ้ย เป็น Dragon Survival ก็ อย่าโดนมังกรก็แค่นั้นแหละงา Snake Snake เล่นไง ก็ ห้ามโดนอะไรทุกอย่าง ห้ามโดนหางตัวเอง มันจะเป็นหางเรื่อยๆ เป็นงูอ่ะจะปะหรอกปะโนโนโน คิดออกปะโอเคนะ สมมติเราไม่อยากกดไอ้นี่ ก็มาเดินเล่นๆก็ได้ นี่ ตรงนี้ก็ จะมีมินิเกมต่างๆ มากมาย ไก่กอง ใช่ไหม Block Hunt ยังไม่มาเลย อยากเล่น มาสิหนู นี่อะไรไม่รู้ลืม อันนี้ snow speed Dragon อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ที่ยิง ช่างมันเถอะ โอเคครับเนี่ยก็ อันนี้ก็ของ คนงานของพี่แท็กนั่นเอง เห็นหลายคนทุกคนที่เข้ามาคนใหม่ๆ รวมถึงผมด้วย ถามว่าตอนเราเข้านี้ไว้ใช่ไหมกึ๊บ เออเอฟ เข้ามาใช่ไหมเนี่ยเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยโอ้ นี่มันอะไรเนี่ยนี่มันอะไร นี่มันอะไรที่มันนี่มันที่ไหนอ่ะ โอ้ แหลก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  โอเคนะครับ เดี๋ยวจะนี่เล่นยังไงอันนี้ผมมาเปลี่ยนสถานที่การพื้นหลัง โอเคนี่ก็ที่ผมเอง มันเป็น ไอเซิร์ฟเนี่ยมันเป็นที่สร้างบ้านสร้างไอ้นี่ไอ้ดูไอ้นั่นไอ้นี่โอเคมันสร้างนู่นตั้งนั่นนี่แต่ถามว่า ใน World Edit มัน ทำไมมันทุบไม่ได้ทุบบล็อกไม่ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูกันเนี่ย โอ้ทำไมโอ้เนี่ยทำไมมันสร้างไม่ได้โอ้แหลกๆเนี่ยตีแล้วมันเนี่ยทำไมมัน เนี่ยวางก็วางไม่ได้ทำไม พระเจ้าส่งมาฆ่าฉันหรือไง ไม่ใช่ เซิร์ฟ World Edit มันก็คือ เขาจะเขียนไว้อยู่ว่า เนี่ยที่มันจะมีซื้อพื้นที่ไง World Edit มันจะให้ซื้อพื้นที่ ถ้าเราซื้อมันจะเป็นแบบนี้ หรือไม่ก็แบบนี้ โอ้ แบบนี้ โอเค แต่ถามว่าซื้อยังไงเราก็ LOBBY ปึ๊บเข้าไปที่ล็อบบี้ก็เข้ามาที่อันเดิม แล้วเราก็จะเจอหมูตัวหนึ่ง ที่มันชอบมาอยู่ตรงนี้ทุกวัน ซื้อยังไง วิธีซื้อเราต้องมี SP Smile Pack นั่นเอง Smile Pack หายังไงเล่นมินิเกมครับโอเคครับ ไปแบบรวดเร็วทันใจก็คือ แล้วราคาไอ้นี่เท่าไหร่นั่นตามนั้นเลยครับ499 SP แล้วซื้ออยู่ตรงไหนซื้ออยู่ตรงนี้กดที่ ไม่ใช่กดที่นี่ฮะกล่องสีดำ Ender Chest Ender Chest แล้วก็เข้าไปที่ แล้วก็กดไป กดไปเสร็จใช่ไหมมันก็มีขึ้นแล้วกด confirm ไปกด confirm เสร็จปุ๊บก็เข้า ตัวนี้เสร็จปุ๊บเข้านี่เสร็จปุ๊บตัวนี้จะทำง่ายหาที่ว่างหาที่ว่างทำยังไงตรงไหน วิธีการที่ว่างก็ สมมุติว่าคนแบบ คนจองพื้นที่แล้วอ่ะมันจะเป็นเนี่ย slab มันแบบเนี้ย stone slab อย่างเงี้ย ถ้าใครที่แบบยังไม่มีอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอะไร ก็ เนี่ย วัดวักวักวัก slab วัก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  เนี่ยปึ๊บโอแลก เมื่อเห็นที่ว่างแล้วให้เรากด แป๊บหนึ่ง ให้เราพิมพ์ P แล้วก็ CLAIM เสร็จจากนั้น ทุกอย่างคุณก็จะสามารถ อะไรนะ สามารถวางบล็อกได้ สามารถทุบบล็อกได้ นั่นเอง โอ้ไม่นั่นแหลกมากเลย โอเคนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ผมก็รีวิวมาได้แค่นี้ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ลืมไปหน่อย ลืมอะไรไปหน่อยเนาะ นี่ เซิร์ฟพี่แจ็ค เซิร์ฟ นี่ เขาได้มีกล่องอันนี้ ทุกคนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เอ้ย ตอนเข้ามาให้กดตรงนี้ด้วยนะ กดตรงนี้ จะได้เห็นหน้าคน นี่ อย่างเช่นเห็นหน้าคนอย่างนี้ โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก หน้าคน สมมติเรากดอีกทีปุ๊บ โอ้ไม่ ไก่หายไปด้วย ไม่ มันคือที่ซ่อนคน ปึ๊บ โอเค เข้าใหม่ พอดี อ่ะ แล้วก็เซิร์ฟแจ็คมีของแถมมาให้ แต่ก็ไม่ให้แถมมา มันคือของเล่นนั่นเอง ของเล่น เราจะหยิบใช้แล้วก็กดตรงไอ้กล่อง แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เลือก อาวุธ เลือกของที่จะเล่นได้เลย ถามว่าทำไม เราเลือกอันนี้ปุ๊บ ทำไมเรากดไม่ได้ ทำไมมันเล่นไม่ได้ ทำไมอ่ะ ก็คุณยังไม่มีปืน เอ้ย คุณยังไม่มีตังค์ เอ้ย คุณยังไม่มีที่ยิง คุณต้องยิงก่อน คุณต้องซื้อมาก่อน ซื้อมากดตรงนี้ กดเข้าอันนี้ กดซื้อ ซื้อ ซื้อ ซื้อตรงนี้ แล้วก็ OCC คืออะไรตรงเนี้ย ข้างบนเนี้ย คือ OCC คืออะไร ที่ประกาศ ที่ประกาศ ให้ใช้ยังไงก็ทับ OOC แล้วก็ แค่นั้น คุณก็จะประกาศให้คนรู้ว่า เอ้ย มาเล่น นี่ TNT เล่นกัน โอ้โห สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ เย้